สำหรับเรื่องความขัดแย้งในโรงเรียนอัสสัมชัญบางรักนะคะ ก็ล่าสุดค่ะมีมติจากมูลนิธิคณะเซนคาเบียนนะคะ บอกว่าขอเวลา 3 วันค่ะ ก็จะมีการประกาศยุติบทบาทของภราดาอนันต์นะคะ ซึ่งเป็นผู้อำนวยการของอัสสัมชัญค่ะสำหรับบรรยากาศของเมื่อวานนี้นะคะ ซึ่งถือเป็นวันเปิดเรียนวันแรกของโรงเรียนอัสสัมชัญบางรักนะคะ หลังจากที่เว็บไซต์โรงเรียนนั้นประกาศเปิดเรียนในวันที่ 28 มกราคมนะคะ จากเดิมเนี่ยประกาศปิดเรียนจนถึงวันที่ 1 กุมภาพันธ์ เนื่องจากว่าสถานการณ์ความวุ่นวายและการประท้วงของบุคคลหลายกลุ่มนั้นผ่านพ้นไปแล้วค่ะ โดยตั้งแต่เช้ามืดค่ะนักเรียนครูและบุคลากรก็ทยอยเข้าโรงเรียนกันอย่างคึกคักนะคะ ส่วนกลุ่มคุณครูบุคลากรและศิษย์เก่าที่รวมตัวประท้วงเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา ก็เมื่อวานนี้นัดกันกลัดโบสีดำไว้ที่เสื้อ คือเป็นสัญลักษณ์ว่ายังคงแสดงจุดยืนอยู่นะคะ ต่อมาค่ะ ทางตัวแทนมูลนิธิคณะเซนคาเบียน และก็ตัวแทนครูอัสสัมชัญแผนกประถม ครูอัสสัมชัญศิษย์เก่า ตัวแทนผู้บริหารโรงเรียน และนายชาญวิทย์ทัพสุพรรณรองเลขาธิการ รักษาราชการแทนเลขาธิการคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน ก็เข้าหารือกันเป็นการภายในนานกว่า 5 ชั่วโมงนะคะ โดยไม่มีภราดาอนันต์ปรีชาวุฒิผอ.โรงเรียนอัสสัมชัญเข้าร่วมด้วยค่ะจากนั้นค่ะภราดาบัญชาแสงหิรัญซึ่งเป็นตัวแทนมูลนิธิเซนคาเบียนได้แถลงผลการประชุมว่าที่ประชุมมีมติยุติบทบาทการทำหน้าที่ผอ.โรงเรียนของภราดาอนันต์หลังจากนี้ทางมูลนิธิจะออกประกาศยุติบทบาทพร้อมทั้งแต่งตั้งผู้ปฏิบัติหน้าที่แทนและจะตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงเพื่อความเป็นธรรมแก่ทุกฝ่ายคาดว่าใช้เวลาประมาณ 3 วันหรือวันที่ 30 มกราคมส่วนการควบรวมอัสสัมชัญแผนกประถมเข้าด้วยกันนั้นคงไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้เพราะเป็นไปตามกฎหมายขณะนี้อยู่ระหว่างพิจารณาโครงสร้างและขึ้นกับการพิจารณาของสช.ด้วยค่ะการควบรวมไม่ได้ส่งผลกระทบต่อนักเรียนและครูเพราะว่าครูยังปฏิบัติหน้าที่เช่นเดิมส่วนข้อเรียกร้องเรื่องเงินเดือนและค่าตอบแทนพิเศษนั้นต้องเป็นไปตามประกาศกระทรวงศึกษาธิการและของประกาศมูลนิธิส่วนการนำเงินไปก่อสร้างโรงเรียนอัสสัมชัญพระราม 2นั้นเป็นเงินของมูลนิธิและการก่อสร้างก็เป็นความเห็นชอบของมูลนิธิที่ให้ดำเนินการต่อเบื้องต้นภราดาอนันต์ยืนยันว่าไม่ได้มีความผิดและยืนยันจะไม่ลาออกซึ่งทางมูลนิธิก็จะต้องให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายได้แก้ข้อกล่าวหาดังกล่าวค่ะอย่างที่บอกนะคะ3 วันก็คงจะได้ข้อสรุปที่ชัดเจนค่ะ
ค่ะก็น่าจะยุติได้นะคะเด็กๆแล้วก็คุณครูจะได้มีการเรียนการสอนกันตามปกตินะคะ
ใช่ค่ะ